จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ชูใจพาแซ่บจะพามาเฮ็ดมะยมกวนเด้อจ้ะ มะยมเชื่อมน่ะ มะยมบ้านเฮาหลายแล้วจ้ะ ก็เลยไปเก็บจากต้นมา มื้อนี้ก็เลยจะมาลองเฮ็ดมะยมเชื่อมให้เบิ่งเด้อจ้ะ ก็บ่หลายหรอกจ้ะ เพราะว่ามันเก็บยาก บ่ค่อยมีเวลาเก็บ ก็เลยเอาเท่าที่ได้ก่อนเด้อจ้ะ มาเชื่อม มาเดี๋ยวเฮาลองมาเฮ็ดกันเด้อจ้ะ มาเบิ่งวิธีเฮ็ด เอาง่ายๆ แบบเฮ็ดกินเฮาเองจ้ะ บ่ได้เฮ็ดขาย แล้วก็เอาเก็บ เฮ็ดเก็บใส่กระปุกไว้จ้ะ นี่ แบบนี้นะ แช่ตู้เย็นไว้จ้ะ อันนี้น้ำเชื่อมนี่หลาย ก็จะเอาน้ำเชื่อมเก่านี่มาใส่ต้มอีกเด้อจ้ะ ใส่น้ำหลายแล้วก็น้ำตาลหลาย พอดีเสียดายก็เลยแช่ไว้ เวลาเราอยากเชื่อม เราก็เอาน้ำเชื่อมเก่านี่มาเทใส่หม้อแล้วก็เชื่อมต่อได้เด้อจ้ะ มาเฮามาเฮ็ดกันเด้อจ้า จ้า มาพ้อกันยามแลงเด้อจ้ะ ตอนนี้เฮาก็เชื่อมมะยมจ้ะ เสร็จแล้ว หน้าตาก็จะแบบนี้เด้อจ้ะ อันนี้ต้มนานเด้อจ้ะ สีก็จะเข้ม อันนี้ต้มนาน อันนี้ต้มบ่ค่อยโดนจ้ะ บ่ค่อยนานเท่าใด อันนี้สีก็จะบ่เข้มจ้ะ จะสองกษัตริย์เด้อจ้ะ อันนี้จะเข้ม อันนี้บ่เข้ม เชื่อมมะยมเด้อจ้า น่ากินบ่ กินบ่หมดเฮาก็แช่กระปุกเด้อจ้ะ แช่ตู้เย็นไว้ เวลาเฮาอยาก แช่เย็นๆ แลงมาเฮ็ดงานจ้ะ จากกลับจากทำงานเฮาก็ตักใส่ถ้วยแล้วก็เอาพริกเกลือโรยเด้อจ้ะ มะยมเชื่อมเด้อจ้า มากินกับกันจ้ะ ยามแลง กินตอนค่ำนี่อะจ้ะ อันนี้กระปุกเด้อจ้ะ กระปุก เขาจะแช่ไว้เด้อจ้ะ อันนี้ก็เหลือจากเมื่อวานจ้ะ ที่เชื่อมไว้ มาจ้ะ มาลงมือกัน จะตักใส่ถ้วยเด้อจ้ะ แบ่งกินเวลานี้มันจะได้บ่เสีย สีเข้มนี่ เชื่อมโดนนะจ๊ะเชื่อมนาน สีมันจะออกเข้ม อันนี้ เชื่อมบ่โดน มันก็จะบ่ค่อยเข้มนะ อันนี้เชื่อมนานเชื่อมโดนมันก็จะ สีเข้มได้ล่ะ ยดยด เดี๋ยวหมดมาจ้ะต้องเซ็ต นี่พริกเกลือเฮาแล้วจ้ะ พริกเกลือเฮ็ดเอง มักเผ็ดก็ใส่พริกหลายๆจ้ะมักบ่เผ็ดก็ใส่พริกหน่อยๆมักเค็มก็ใส่เกลือเยอะๆจ้ะ โรยพริกเกลือเลย มะยมเชื่อมเด้อจ้ามะยมบ้านเฮา ดีกว่าปล่อยให้มันหล่นจ้ะเอามาเชื่อมเก็บไว้กินน่ะแช่ตู้เย็นไว้ เปรี้ยวนิดๆจ้ะเปรี้ยวบ่หลาย อมเปรี้ยวอมหวาน โรยพริกเกลืออีกอย่าง ถ้ายำเม็ดเคี่ยวเม็ดแหลกอะเคี่ยวไปเรื่อยๆจ้ะ มันจะได้ความมันของเม็ดนำแต่อันนี้เคี่ยวบ่แหลก <laughs> เนื้อต้องคายทิ้งอะเม็ดเคี่ยวบ่แหลก
79 ปอนด์ 125 ล้านบาท
พี่บอกแบบนี้ตอนนั้นว่าประมาณ
คุณว่าทำไมคนเก้วีไม่ใช้คุณต้องภาพอาฮิตขาด
แล้ว
น้องใหม่พรีเมียร์ลีกอาฮิตขาดเขาเป็นเจ้าของฟูแล่มมานานฟูแล่มยังตกเขาขึ้นตกเขาขึ้นอยู่เลย
<laughs> มีคนนั่งให้กำลังใจข้างๆเด้อจ้ะ
นะฮะใครสั่งฟูแล่มในอันดับ 15 ปีประมาณ 5,800 ล้านปอนด์ประมาณเงินไทยก็ 251,100 ส่วนอันดับ 10 อยู่ที่น่าสนใจอันดับ 9 นี่ตระกูลเกลเซอร์ของแมนยูอันดับ 9 นะ
เป็นยาระบายอย่างดีเลยจ้ะมะยมเชื่อม
เรวัตศรีวัฒนประภาเนี่ย อยู่อันดับที่ 11
ยาระบายกินหลาย กินหลายเป็นโทษเด้อจ้ะ
เห็นไหมคะเป็นศิลปินเล็กๆไม่ได้
เจ้าของ
อาจจะระบายเกิน
ความสำเร็จเป็นยังไง คุณ ต้องพาไปเจาะเรื่องราวของนะฮะท่านท็อปโบลี่ต่อเลยนะ
พี่พอเรารู้สถานะการเมืองเราเรียกว่าท่านเลยเหรอคะ
ครับเรียกว่าท่านเลยดีกว่า
มีเติมน้ำเป็นน้อง มีทองนะเป็นพี่ เติมน้ำมันเต็มถัง กินของทอดเรียกท่านได้เลย
คือบอกได้เลยว่าผมอยากจะรู้จักคบหากับท่านเหล่านี้เหลือเกินนะครับไปทำความรู้จักท็อปโบลี่กันเพิ่มเติม
เมื่อท็อปโบลี่และกลุ่มเคลเมนแคปิตอลเข้ามาเป็นเจ้าของเชลซีคนใหม่ค่ะ หลายคนก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะร่ำรวยมาจากไหนสถานะทางการเงินอาจจะถึงกันแล้วนะคะ หาทำความรู้จักกันเพิ่มเติมเลยค่ะ ท็อปโบลี่เป็นมหาเศรษฐีชาวอเมริกันวัย 48 ปีค่ะบรรพบุรุษอพยพมาจากประเทศเยอรมนีร่ำรวยจากธุรกิจต่างๆ มากมาย มีความเกี่ยวข้องกับวงการกีฬามาไม่น้อยตลอดช่วงชีวิตนะคะ เคยเป็นอดีตนักมวยปล้ำระดับท็อปมาแล้วสมัยเรียนอยู่ในช่วงมัธยมศึกษา
แซ่บ
ที่จะเป็น
แซ่บหลายจ้ะแซ่บหลาย
ก็ไม่เป็นไรครับท่านแข็งแรงด้วยก็ดีฮะแข็งแกร่งที่สุดในปฐพี
อ๋อยอดเยี่ยมไปเลย
ท่านน่าจะร่ำรวยแข็งแกร่งนี่น่าจะเป็นเจ้าของทีมพรีเมียร์ลีกที่แข็งแกร่งที่สุด
อ๋อโอเค
ไปจับมือกับท่านระวังกระดูกร้าว
บางทีท่านไม่ได้
มะยมเชื่อมจ้า
ไปหาท่านเอง
ใช่ครับ
นะคะ
ท่านใส่เบอร์อะไรครับโทษทีเบอร์3หรือเปล่า ต่อเลยครับต่อเลยครับต่อ
ไปดูดีกรีท็อปโบลี่กันต่อ ได้แชมป์ IAC Championship ถึง 2 สมัยค่ะ ก่อนอีก 5 ปีต่อมาหลังจากเรียนจบมปลายเข้าศึกษาด้านธุรกิจโดยตรงที่ London School of Economics แล้วก็เริ่มทำงานประจำสั่งสมประสบการณ์ที่บริษัทด้านการเงินอย่าง Credit Suisse First Boston ธุรกิจนะคะของทางท็อปโบลี่เส้นทางสายธุรกิจเนี่ยก็เริ่มขึ้นจริงจังหลังจากนั้นประกอบธุรกิจเกี่ยวกับหุ้นและตราสารหนี้พักใหญ่ แล้วก็ขยับมาสนใจการเป็นหุ้นส่วนในสโมสรเบสบอลในลีก MLS อย่าง Los Angeles Dodgers ในปี 2013 แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะบริหารทีมคว้าแชมป์กลุ่มตะวันตกไปถึง 8 ครั้งในรอบ 10 ปีหลัง คว้าแชมป์เนชั่นแนลลีกที่ได้ไปแข่งใน World Series 3 สมัยในรอบ 10 ปีหลัง ช่วงได้แชมป์ใหญ่ประจำฤดูกาล World Series ในปี 2020 อีกด้วยค่ะ นั่นแค่ส่วนหนึ่งนะคะที่ธุรกิจที่ท็อดนั้นบริหารได้อย่างประสบความสำเร็จ แต่ว่าบ่อเงินบ่อทองของท็อดแท้จริงยังไม่หยุดอยู่เพียงแค่นั้น เมื่อปี 2015 ค่ะ ก่อตั้งบริษัทโฮลดิ้งนะคะอย่าง Elite Industry ที่ทำหน้าที่ทั้งประธานบริษัทและ CEO ไปพร้อมๆกัน ธุรกิจนี้ยังต่อยอดเขาไปยังธุรกิจสายอื่นๆอีกมากมาย ทั้งการเปิดบริษัทที่มีชื่อว่า DraftKings ที่เป็นบริษัทพนันกีฬาถูกกฎหมายและการแข่งขันกีฬาออฟไลน์ด้วยค่ะมีการรับเงินตามผลงานของผู้เล่นชั้นหนึ่งใน
เคี่ยวเม็ด มันดีจ้ะเม็ดมัน
5 กีฬาหลักของอเมริกา ทั้ง MLB Baseball NHL Hockey NFL อเมริกันฟุตบอล
มักหวานหลายก็ใส่น้ำตาลหลายเด้อจ้ะ
NBA Basketball และ PGA ก็คือกอล์ฟค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีความเกี่ยวข้องกับกีฬาอื่นๆ
เคี่ยวไปเรื่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆจน
ทั้งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วก็แชมเปี้ยนส์ลีก
มันจะขึ้นสีนี่เองเด้อจ้ะ
ค่ะ
สีมะยม
ที่สำคัญไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่ท็อดโบลี่เป็นประธานบริหารของเชลซี 2 ปีก่อนช่วงที่อับราโมวิชมีปัญหาเรื่องเงินตราท็อตแนม
จะสีเข้ม น้ำจะออกเป็นแดงๆเลยอ่ะ เหมือนน้ำกระเจี๊ยบ น้ำกระเจี๊ยบก็แดงบ่จ้ะ นั่นแหละเหมือนน้ำกระเจี๊ยบจ้ะมันจะแดง
ท็อดโบลี่เคยขอยื่นซื้อสโมสรนี้มาแล้วค่ะ ในราคา 2,200 ล้านปอนด์แต่ข้อเสนอถูกตกไป
น้ำเม็ดก็อร่อยอ่ะ
เพราะว่าอับราโมวิชนั้นก็ยังไม่มีความคิดที่จะขายทีมในตอนนั้นค่ะ แต่ในที่สุดสโมสรเชลซีที่อับราโมวิชเป็นเจ้าของมานานเกือบ 20 ปี มาอยู่ในการครอบครองของท็อดโบลี่ที่ระดมเงินจากกลุ่ม KH Capital ซื้อมาด้วยมูลค่า 4,250 ล้านปอนด์หรือราวๆ 183,000 ล้านบาทค่ะ
จากเรื่องราวของท็อดโบลี่มาต่อที่นักเตะคนใหม่
กินไปเรื่อยๆมันก็เพลินเนาะนะ
ของ ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับก็คืออีวานเปริซิช
อมเปรี้ยวอมหวานใส่พริกเกลือก็ยิ่งแซ่บเข้าไปใหญ่เด้อล่ะ
ที่ตอนนี้ มาตรวจร่างกายที่ลอนดอนแล้วนะครับเตรียมจะย้ายเข้าท็อตแนมฮอตสเปอร์อย่างเป็นทางการครับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับก็ปฏิบัติการครับเสริมทัพคว้าตัวอีวานเปริซิช ซึ่งเป็นนักเตะตัวรุกทีมชาติโครเอเชียหลังจากที่เขาหมดสัญญากับอินเตอร์มิลานรองแชมป์กัลโช่เซเรียอาในฤดูกาลที่ผ่านมา สื่อในอังกฤษรายงานว่าเปริซิชจะเข้ารับการตรวจร่างกายกับสเปอร์และเซ็นสัญญา 2 ปีในการค้าแข้งในถิ่นท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมเปริซิชเคยร่วมงานกับอันโตนิโอคอนเต้สมัยที่คอนเต้คุมทีมอินเตอร์มิลานและก็ช่วยกันพาทีมคว้าแชมป์สคูเดโต้หรือ
จ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
ฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ฤดูกาลที่ผ่านมาเปริซิชลงเล่นให้
ขอบคุณที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามเด้อจ้า
ทุกรายการ 45 นัด
ไปแล้วจ้าเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆจ้า
ไป